อังกฤษคอนเฟิร์ม จู๊ด เบลลิงแฮมเตรียมเข้าร่วมกิจกรรมช่วยทีมชาติไทยในโครงการพิเศษที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่ววงการลูกหนังเอเชีย ข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการฟุตบอลอย่างมาก เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของสตาร์ระดับโลก อย่างเบลลิงแฮมที่เกี่ยวข้องแต่ยังมี ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ดาวรุ่งขวัญใจชาวไทยที่เตรียมคัมแบ็กกลับมาสู่ทีมชาติในฐานะนิวเจนที่แฟนบอลรอคอยกันมานาน การจับมือระหว่างสองสายเลือดแห่งยุค อังกฤษกับไทย จึงถูกพูดถึงไปทั่วทั้งโลกฟุตบอลในฐานะสัญลักษณ์ขององค์การเชื่อมโยงพลังเยาวชนและความหวังใหม่ของเอเชีย เบลลิงแฮมในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีกำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพค้าแข้ง เขาคือหัวใจของเรอัลมาดริดและเป็นนักเตะที่อังกฤษฝากความหวังไว้ในทุกทัวร์นาเมนต์ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลทึ่งคือการที่เจ้าตัวตอบรับเข้ามาร่วมกิจกรรมพิเศษกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการพัฒนานักเตะเยาวชนไทยและช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ทั่วเอเชีย ข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากต้นสังกัดและสื่ออังกฤษหลายสำนัก ซึ่งระบุว่าเบลลิงแฮมจะเข้าร่วมโปรแกรมระยะสั้นในกรุงเทพมหานคร และอาจมีแมตช์พิเศษร่วมกับนักเตะไทยเพื่อการกุศลอีกด้วย การมาของเบลลิงแฮมไม่ใช่แค่เรื่องโชว์ตัวหรือโปรโมท แต่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของฟุตบอลไทยที่เริ่มมองไกลระดับนานาชาติ การเชื่อมต่อกับนักเตะระดับโลกย่อมเป็นการเปิดประตูโอกาสทั้งในแง่ขององค์การเรียนรู้เทคนิค การตลาดและการยกระดับภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลไทยในสายตาชาวโลก การร่วมมือครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็น นิวเจนมหาประลัย ที่แท้จริงเพราะมันไม่ได้เกิดจากคำพูดแต่เป็นการลงมือทำอย่างมีพลังและความตั้งใจ ในขณะเดียวกันการกลับมาของ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดพีคของเรื่องราวนี้ หลังจากที่เขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทั้งอาการบาดเจ็บและการพักฟื้นยาวนาน ศุภณัฏฐ์กำลังกลับมาด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแรงจูงใจที่สูงลิบ เขาได้เปิดใจว่าการได้เห็นนักเตะอย่างเบลลิงแฮมที่อายุไล่เลี่ยกันประสบความสำเร็จระดับโลก เป็นแรงผลักดันให้ตนเองอยากกลับมาแสดงศักยภาพให้เต็มที่ เพื่อพิสูจน์ว่าคนไทยก็มีคุณภาพและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร ศุภณัฏฐ์ยังเป็นสัญลักษณ์ของฟุตบอลนิวเจนไทย รุ่นใหม่ที่เติบโตมาพร้อมแนวคิดและทัศนคติแบบมืออาชีพ เขาคือเด็กที่เริ่มต้นจากศูนย์ ฝึกฝนอย่างหนักและได้รับการปลูกปั้นจากระบบเยาวชนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในเอเชีย วันนี้เขากลับมาพร้อมพลังใหม่ความมั่นใจและเป้าหมายที่ชัดเจน พาทีมชาติไทยกลับมาผงาดในเวทีระดับเอเชียอีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณระหว่างเบลลิงแฮมกับศุภณัฏฐ์ ทั้งสองต่างเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากระบบเยาวชนของสโมสร และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กนับล้านทั่วโลก พวกเขามีความมุ่งมั่นในแบบเดียวกัน คือ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา การได้มาพบกันในโปรเจกต์ฟุตบอลระดับนานาชาติในประเทศไทย จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเกมลูกหนัง แต่คือการส่งสารไปถึงเยาวชนทั้งโลกว่า ความฝันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณมีความตั้งใจและไม่ยอมแพ้ ในมุมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย นี่คือจังหวะที่สมบูรณ์แบบในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของทีมชาติไทยภายใต้ยุคของเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อระดับโลก การได้ร่วมงานกับนักเตะระดับ World Class อย่างเบลลิงแฮมเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย แอลมันจะช่วยเปิดประตูไปสู่ความร่วมมือในอนาคต ทั้งในด้านการฝึกสอนการจัดแมตช์กระชับมิตรหรือแม้แต่การแลกเปลี่ยนนักเตะเยาวชนกับสโมสรในยุโรป โครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนหลายราย ทั้งแบรนด์ระดับโลกที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์ Thailand New Generation Football Vision สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ เบลลิงแฮมมาจะเป็นหนึ่งใน Global Ambassador ของแคมเปญนี้ซึ่งจะช่วยประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้โด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาซึ่งถือเป็นตลาดฟุตบอลที่ใหญ่มาก ในมุมของแฟนบอลไทยความรู้สึกตื่นเต้นครั้งนี้ยากจะบรรยาย หลายคนมองว่าการได้เห็นเบลลิงแฮมลงสนามร่วมกับศุภณัฏฐ์และนักเตะไทยคือ ภาพในฝันที่กลายเป็นจริง แอลมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปฏิวัติวงการลูกหนังไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความร่วมมือระหว่าง จิตวิญญาณอังกฤษ ที่มีวินัยและพลังกับ หัวใจไทย ที่มีความกล้าและความมุ่งมั่นจะกลายเป็นการผสมผสานที่ทรงพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลหลายคน ต่างเห็นตรงกันว่า นี่คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง เพราะที่ผ่านมาไทยมักถูกมองว่าอยู่ในกรอบของอาเซียน แต่การเชื่อมต่อกับนักเตะระดับโลกและประเทศฟุตบอลยักษ์ใหญ่อย่างอังกฤษกำลังเปลี่ยนความคิดนั้นไปอย่างสิ้นเชิง หากทุกอย่างดำเนินไปอย่างมีระบบและต่อเนื่อง ไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเยาวชนฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอีกไม่กี่ปี ศุภณัฏฐ์กล่าวในช่วงท้ายว่า การได้เห็นคนอย่างเบลลิงแฮมมาร่วมงานกับฟุตบอลไทย มันเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ผมอยากพัฒนาให้ถึงระดับนั้น เราอาจยังห่างไกลในหลายด้านแต่ผมเชื่อว่าความพยายามและหัวใจของนักเตะไทยจะพาเราไปได้ คำพูดนั้นเรียกเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั่วประเทศ และยืนยันว่าเด็กรุ่นใหม่นี้ไม่ได้แค่เล่นฟุตบอล แต่พวกเขากำลังสร้างความฝันของชาติ เบลลิงแฮมเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออังกฤษว่า เขาประทับใจในพลังของฟุตบอลไทยและอยากมีส่วนในการผลักดันให้เด็กๆได้มีโอกาสมากขึ้น ผมเห็นศักยภาพของนักเตะไทยหลายคน พวกเขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมแค่ต้องได้รับโอกาสและการสนับสนุนที่เหมาะสม คำพูดนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกภูมิใจและตระหนักว่าฟุตบอลไทยกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง การร่วมมือของเบลลิงแฮมและศุภณัฏฐ์จึงไม่ได้เป็นเพียงข่าวฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นยุคใหม่ของทีมชาติไทย นิวเจนมหาประลัย ที่พร้อมระเบิดพลังสู่สายตาโลก ทั้งในสนามและนอกสนาม ยุคที่หัวใจ ความฝันและความร่วมมือข้ามพรมแดนจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนวงการลูกหนังไทยให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่าง